สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาลองทา misscher DD cream Water Drop SPF 50 PA บวกบวกตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะมันมี 2 สีค่ะ สีแรกเลยนะคะ ก็คือสี Natural Style ค่ะ สีที่ 2 นะคะ คือสี Pink Style ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะมาลองทาให้เพื่อนๆดูนะคะ คือสีที่เมย์เลือกใช้นะคะ เมย์จะใช้ 2 สีผสมกันค่ะ เพื่อให้มันดู มีความขาวแบบเป็นธรรมชาตินะคะ ไม่ดูเวอร์ไป นี่ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะมันมีผสมกันแดดค่ะ คือเราสามารถทาตัวเดียวเนี่ยแล้วก็จบได้เลยค่ะ แล้วก็ยังมีส่วนผสมของครีมบำรุงผิวอีกนะคะ ซึ่งถ้าเราเนี่ยใช้ไปนานๆนะคะ มันจะทำให้ผิวเราเนี่ยขาวขึ้นนะคะ โดย ไม่ต้องพึ่งอะไรอะกูต้าหรือไปฉีดผิวให้มันเป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะ ค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ คือปกติเนี่ย BB ทั่วไปเนี่ยเราทาเสร็จใช่ไหมคะ เราจะต้องใช้แป้งทาทับอีกทีนึงค่ะ เพื่อไม่ให้มันให้มันเหนียวอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวนี้นะคะ คือมันจะแห้งติดผิวไปเลย แล้วก็เกลี่ยง่ายมากๆ ไม่ติดขนนะคะ อันนี้คือรับประกันเลยค่ะ โอเค นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ข้างนี้คือข้างที่ทาแล้วนะคะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองพิสูจน์กันนะคะ ว่ามันไม่ติดเสื้อผ้าจริงไหม แล้วก็ไม่ติดเบาะจริงเปล่านะคะ โดยอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะ ก็คือ นี่ค่ะ แล้วก็มาถูเลยนะคะ นี่ค่ะถูแรงๆเลยค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ ว่ามันไม่ติดเสื้อผ้าจริงๆค่ะ แล้วอย่างที่สองนะคะ เราจะมาพิสูจน์กันว่ามันกันน้ำได้จริงๆหรือเปล่าค่ะอุปกรณ์ที่เราใช้นะคะก็นี่ค่ะ น้ำ1 ขวดนะคะ น้ำเปล่า เราจะมาลองเทเลยค่ะ เห็นไหมคะ อีกรอบนึงนะคะ เพื่อความชัวร์ นี่ค่ะ กันน้ำได้ 100% จริงๆค่ะ ไม่หลุดเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ เจ้า misscher DD cream Water Drop SPF 50 ตัวนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาในเพจที่เราให้หรือ ID Line ที่เราให้ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ